The drip.
อันนี้ทำตรงนี้เพื่อที่จะให้เขา ซอสตรงนี้เอานะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปให้หนุ่มๆสามหนุ่มกันเลยเนาะ เขาจะดีใจไหม นะคะทุกคน
Hey, Odi.
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่องสะใภ้ออสเตรียกับฟ้าใหม่อีกแล้วนะคะทุกคนอ๋อไม่เป็นไรเนี่ย กับฟ้าใหม่อีกแล้วนะคะทุกคนวันนี้นะคะฟ้าใหม่จะพาทุกคนนะคะมาทำค่ะจะมาชวนทุกคนทำซูชิกันค่ะทุกคนซูชิที่ฟ้าใหม่กำลังจะทำในวันนี้นะคะเป็นซูชิเพื่อสุขภาพค่ะทุกคนทำไมถึงเอ่อฟ้าใหม่ได้คิดเอ่อ ที่จะทำเมนูนี้นะคะเพราะว่าจากที่ฟ้าใหม่ดูข่าวมานะคะทุกคนว่าที่เมืองไทยเนี่ยโควิดระบาดเยอะมากเลยนะคะเอ่อไปถึงแทบทุกจังหวัดในประเทศไทยแล้วนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะดูแลตัวเองเนาะทานอาหารเพื่อสุขภาพอะไรอย่างนี้นะคะเพื่อป้องกันโรคโควิดอะไรอย่างนี้นะคะทุกคนก็น่าจะเป็นเอ่อเรื่องที่ดีนะคะทำไมถึงบอกว่าเป็นซูชิเพื่อสุขภาพนะคะทุกคนเพราะว่าข้าวที่ฟ้าใหม่หมักเนี่ยนะคะฟ้าใหม่ได้ใส่ขิงแล้วก็ใส่งาดำลงไปด้วยค่ะทุกคนมันเป็นอะไรที่บอกว่า เวลาเรากินเข้าไปเนี่ยมันจะหอมขิงนะคะแล้วก็เวลาเรากัดไปเนี่ยแล้วกัดงาดำแตกปุ๊บเนี่ยเราก็จะรู้สึกถึงความหอมของงาดำนะคะทุกคน <laughs> เวอร์ไปป่ะเนี่ยไม่เวอร์นะคะทุกคนมันเป็นความจริงค่ะแล้ววันนี้เนี่ยที่ฟ้าใหม่จะมาทำก็คือเดี๋ยวฟ้าใหม่จะมาเขาเรียกว่ายำแซลมอนเป็นซอสเหรอเป็นใส่เข้าไปในไส้ข้างในเหรอทุกคนก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะทุกคนเนาะว่าฟ้าใหม่จะทำกันยังไงนะคะอ๋อก่อนที่ฟ้าใหม่จะไปทำนะคะทุกคนฟ้าใหม่อยากจะ เอ่อมีสาระนิดๆนะคะมาฝากให้กับเอ่อทุกคนที่กำลังชมคลิปของฟ้าใหม่อยู่เนาะว่า เห็นเอ่อสำนักข่าวรายหนึ่งนะคะเขารายงานว่า เอ่อคนที่กรุ๊ปเลือดอะค่ะที่สุ่มเสี่ยงต่อการที่จะติดเชื้อโควิดมากที่สุดนะคะทุกคนเต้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 นนะคะทุกคนเป็นกรุ๊ปเลือด A นะคะทุกคนเขาบอกว่าเพราะว่ากรุ๊ปเลือด A เนี่ยมันเหมือนกับว่ามีปฏิกิริยานะคะในการที่จะตอบสนองกับโรคของโควิดมากที่สุดนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มีเลือดกรุ๊ป A นะคะก็ให้ดูแลสุขภาพแล้วก็ ระวังการ ให้แบบว่าไงดูแลสุขภาพด้วยนะคะทุกคนไม่ใช่แค่เลือดกรุ๊ป A นะคะทุกๆกรุ๊ปเลยค่ะทุกคนในช่วงโควิดแบบนี้นะคะทุกเราทุกคนนะคะดูแลสุขภาพด้วยนะคะทุกคน ตอนนี้ค่ะทุกคนเราไปดูกันเลยดีกว่าเนาะมีส่วนผสมอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวพ่อใหม่จะไม่ถ่ายเลยพ่อใหม่จะยกมาก็แล้วกันเนาะ ยืนอย่างนี้ดีกว่านะคะทุกคนนี่ค่ะทุกคนก็เป็นแตงกวานะคะทุกคนเป็นแตงกวาที่แบบว่าฟ้าใหม่ซื้อมาเป็นแตงกวาเอ่อปลอดสารนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยเรากินไปได้ทั้งเปลือกเลยค่ะทุกคนแต่ขอแนะนำนะคะถ้าเกิดว่าใครจะใส่แตงกวาลงไปนะคะถ้าแตงกวาไม่ปลอดสารนะคะขอแนะนำให้ปอกเปลือกนะคะทุกคนก็จะปลอดภัยกับเรามากที่สุดเนาะ แล้วก็ต่อไปเลยก็จะมีอะโวคาโดนะคะทุกคนอะโวคาโดนี่ก็นี่อยู่แล้วนะคะเพราะว่าเขียนไว้ตรงนี้อยู่แล้วว่าเป็น ปลอดสารนะคะทุกคนแล้วฟ้าใหม่ก็จะมี มายองเนสนะคะทุกคนมายองเนสอันนี้นะคะทุกคนฟ้าใหม่ทำเองค่ะเป็นมายองมายองเนสเอ่อที่เราไปซื้อเป็นของญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคนที่เนี่ย เอ่อมายองเนสสำหรับซูชิเนี่ยมันแพงมากขวดหนึ่งมีมีเท่าไหร่เองอะทุกคนถึงห้าร้อยลิตรหรือเปล่าเออถึงห้าร้อยมิลลิลิตรหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ ราคานี่แบบหกเจ็ดยูโรเลยนะคะทุกคนแล้วฟ้าใหม่ก็เลยแบบว่าไม่ไหวละอย่างนี้นะคะแล้วที่บ้านฟ้าใหม่เนี่ยลูกฟ้าใหม่เนี่ยชอบกินมายองนะคะเพราะฉะนั้นฟ้าใหม่ก็เลยทำเองค่ะทุกคนอร่อยค่ะอร่อยไม่แพ้กับสูตรอันนี้เลยนะคะเพราะมันคล้ายกันมากๆถึงขั้นที่แบบว่าแยกไม่ออกเลยนะคะทุกคน แล้วก็มันจะมีฟ้าใหม่จะใส่ต้นหอมนะคะเดี๋ยวจะซอยต้นหอมใส่ลงไปกับมีเนี่ยค่ะแซลมอนรมควันนะคะทุกคน ส่วนผสมข้าวเมื่อกี้ก็บอกไปแล้วใช่ไหมคะแล้วก็จะมีแผ่นสาหร่ายค่ะทุกคนฟ้าใหม่ใช้แผ่นสาหร่ายของอืมเกาหลีนะคะทุกคน น่าจะใช่นะ ใช่หรือเปล่า เออใช่นั่นแหละ <laughs> คิดว่านะ ฟ้าใหม่คิดว่าใช่เป็นของเกาหลีนั่นแหละค่ะนี่นะคะดีมากมันจะเหนียวนะคะเหนียวกว่าแผ่นสาหร่าย ยี่ห้ออื่นนะคะทุกคนเป็นอะไรที่แบบชอบมากค่ะ ไปกันเลยค่ะ
เอาละค่ะทุกคน ตอนนี้ก็มาถึงขั้นที่เอ่อขั้นตอนที่ฟ้าใหม่จะมาเอ่อทำยำนะคะทุกคนเพื่อที่จะเป็นหน้าของซูชินะคะ ส่วนที่เอ่ออันนี้นะคะที่ฟ้าใหม่ยำอยู่ตอนตอนนี้นะคะทุกคนเป็นแซลมอนค่ะทุกคนแต่มันเป็นแซลมอนรมควันนะคะส่วนใหญ่แล้วค่ะทุกคนเวลาฟ้าใหม่ทำซูชินะฟ้าใหม่จะชอบทำชอบซื้อแซลมอนรมควันแล้วก็มาเป็นมาทำ เป็นส่วนผสมนะคะทุกคนเพราะว่าฟ้าใหม่มีความรู้สึกแบบว่าเออแซลมอนรมควันเนี่ยมันเป็นแซลมอนที่กึ่งสุกแล้วนะทุกค่ะทุกคนแล้วก็ ฟ้าใหม่ไม่ค่อยชอบแซลมอนสดๆเท่าไหร่นะคะเพราะว่าฟ้าใหม่ต้องให้ลูกกินด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันคือแบบจริงๆมันก็ไม่เป็นอะไรหรอกนะแต่ว่ามันเป็นความรู้สึกส่วนตัวของแต่ละคนเนาะทุกคนเนาะแล้วก็ฟ้าใหม่ชอบแซลมอนรมควันเพราะว่าเออกลิ่นของมันนะคะทุกคนที่กลิ่นรมควันอันนั้นอ่ะมันรู้สึกมันหอมดีนะคะฟ้าใหม่ก็เลยชอบซื้อแบบนี้ค่ะทุกคนแล้วก็แต่ละครั้งที่ฟ้าใหม่ทำเนี่ยฟ้าใหม่ก็จะชอบแบบว่า คิดไอเดียใหม่ๆนะคะทำหน้าใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนเอานั่นเอานี่มาจับรวมกันแล้วก็ ลองให้แบบแฟนกับลูกชิมดูอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคนเวลาฟ้าใหม่ไปทำเนี่ย ให้กับเออบริษัทหรือว่าทำให้พนักงานกินอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้แบบว่ามีรสชาติอร่อยอย่างเงี้ยนะคะทุกคนส่วนอันนี้นะคะฟ้าใหม่ก็ นำส่วนผสมทุกอย่างที่ฟ้าใหม่หั่นแล้วอะค่ะมีอะโวคาโดต้นหอมอะไรพวกนี้นะคะมารวมกันค่ะทุกคนมายำรวมกันก็เป็นหน้า ซูชินะคะ พอมาถึงตอนนี้นะคะทุกคนก็เป็นเนี่ยค่ะเวลาเราห่อนะคะใครที่ยังไม่เคยห่อก็จะต้องดูด้านหยาบกับด้านเรียบนะคะแผ่นสาหร่ายเนี่ยค่ะเราก็จะเอาด้านเรียบนะคะทุกคนวางลงไปแล้วก็เอาด้านหยาบเนี่ยขึ้นมาข้างบนค่ะจากนั้นเนี่ยเวลาเราห่อข้าวเราก็จะเอาข้าวเนี่ยค่ะลงวางลงบนแผ่นสาหร่ายด้านหยาบนะคะทุกคน ส่วนอันนี้นะคะทุกคนที่ฟ้าใหม่ทำตอนนี้อยู่เนี่ยนะคะ ฟ้าใหม่ใส่กล่องนะคะ เพราะว่า เอ่อ ฟ้าใหม่จะทำให้กับแฟนของลูกสาวนะคะ เพราะว่าวันนี้เขาไม่ได้มาที่บ้านด้วยนะคะ เอ่อ เขาชอบกินอันนี้ค่ะ ทุกคนที่ฟ้าใหม่ทำแบบนี้ค่ะ เป็นไส้ที่มันมีกับพวกแซลมอน พวก เอ่อ ไข่คาเวียร์อะไรอย่างนี้รวม แต่วันนี้ไม่มีนะคะ ฟ้าใหม่ก็ทำฝากเขานะคะทุกคน
เอาละค่ะทุกคนเห็นไหมล่ะคะฟ้าใหม่ทำเสร็จแล้วค่ะทุกคน แต่เมื่อกี้นะมันจะมีอีกหน้าหนึ่งนะคะ ที่ฟ้าใหม่เนี่ยเอาให้กับลูกของแฟนนะคะ คือเขารีบมากค่ะทุกคนฟ้าใหม่ก็เลยต้องเอาให้เร็วๆนะคะ แต่อันนี้ก็คือที่เหลืออยู่นะคะ ทุกคน อันนี้จะให้สามคนที่เหลืออยู่ตรงนี้เขากินนะคะ ทุกคน ดูตรงนี้นะคะ ทุกคนเห็นไหมคะเนี่ยค่ะ อันนี้คือง่ายๆซูชิที่ฟ้าใหม่ทำที่บ้านนะคะ แล้วก็มันเป็นสูตรของฟ้าใหม่เองค่ะทุกคนเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทุกคนฟ้าใหม่ขอลากันไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนรวยๆมีความสุขภาพแข็งแรงนะคะทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
อันนี้เสื้อยืดบริษัทนะคะทุกคนที่บริษัททำขึ้นมาให้กับนักแสดงนะคะ วันนี้แฟนมาให้ฟ้าใหม่ก็เลยใส่โชว์ค่ะ
ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นเพื่อนกันด้วยนะคะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะวันนี้ บ๊ายบาย
Bye bye.
Bye bye. Get down on it.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ